สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยง กับข่าวความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ กับดิฉันสิริวัฒนากลามพันธ์มารับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะกับ WICE เผยอารยาและชูเดชคงสุนทร ฐิติมาตันติกุลสุนทร ขาย Big Lot รวม สี่สิบห้า ล้านหุ้น ให้พงศักดิ์ธรรมทัศน์อารี และกิติศักดิ์จำปาทิพย์พงศ์บริษัท WICE Logistics จำกัดมหาชนหรือ WICE ขอแจ้งการซื้อขายหุ้นของ WICE ตามที่ได้ปรากฏในการซื้อขายหุ้น WICE ผ่านรายการซื้อขายของตลาดหลักทรัพย์บนกระดานรายใหญ่หรือ Big Lot Board จำนวนรวม สี่สิบห้า ล้านหุ้น หรือคิดเป็นร้อยละ หกจุดเก้าศูนย์ ของหุ้นที่จำหน่ายได้แล้วทั้งหมดของ WICE โดยรายการดังกล่าวเกิดจากการขายหุ้นโดยนางอารยาคงสุนทร นายคูเดชคงสุนทร และนางสาวทิติมาตันติกุลสุนทร ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ WICE ทั้งนี้ได้รับแจ้งจากผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ WICE ว่าการซื้อขายหุ้นครั้งนี้เป็นการซื้อขายให้กับนายพงศักดิ์ธรรมทัศน์อารีจำนวน ยี่สิบเจ็ด ล้านหุ้น หรือคิดเป็นร้อยละ สี่จุดหนึ่งสี่ ของหุ้นที่จำหน่ายได้แล้วทั้งหมด และนายกิติศักดิ์จำปาทิพย์พงศ์จำนวน สิบแปด ล้านหุ้น หรือคิดเป็นร้อยละ สองจุดเจ็ดหก ของหุ้นที่จำหน่ายได้แล้วทั้งหมด โดยมีวัตถุประสงค์หลักในการผนึกความร่วมมือเป็นพันธมิตรการต่อยอดธุรกิจเครือข่ายด้านโลจิสติกส์ร่วมกันในอนาคตอย่างไรก็ตามค่ะการขายหุ้น WICE ในครั้งนี้ไม่มีผลกระทบต่อโครงสร้างการบริหารงาน และการดำเนินธุรกิจของบริษัทแต่อย่างใด มาต่อกันที่ SOJITZ Corporation ปาดหุ้น TTCL ออก ศูนย์จุดสองเก้าหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เหลือในมือ สี่จุดเจ็ดสี่หนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.รายงานการจำหน่ายหุ้นของบริษัท TTCL จำกัดมหาชนหรือ TTCL โดย SOJITZ Corporation ซึ่งเป็นการจำหน่ายเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม หกสี่ ที่ผ่านมา จำนวนหลักทรัพย์ที่จำหน่ายคิดเป็น ศูนย์จุดสองเก้าหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการ ส่งผลจำนวนหลักทรัพย์ภายหลังการจำหน่ายคิดเป็น สี่จุดเจ็ดสี่หนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการและ PTTGC ค่ะ ทุ่ม สี่พันสองจุดสอง ล้านยูโร เข้าลงทุนในกลุ่ม High Value Business หรือ เอช วี บี นายคงกระพันธ์อินทรแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ PTTGC เปิดเผยตามที่ประชุมคณะกรรมการบริษัท PTTGC International หรือ บี วี เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกสี่ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนโดยบริษัทเป็นผู้ถือหุ้นทั้งหมดใน จี ซี Inter บี วี ได้มีมติอนุมัติให้ จี ซี Inter บี วี เข้าทำธุรกรรมโดยมีรายการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ธุรกรรมการซื้อหุ้นสามัญใน Allnex Holding จี เอ็ม บี เอช ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทเป้าหมายจาก Allnex Holding รวมทั้งสิ้นร้อยละหนึ่งร้อย ของกลุ่มบริษัทเป้าหมายที่ราคา สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเก้า ล้านยูโร หรือเทียบเท่ามูลค่าประมาณ หนึ่ง แสนสามหมื่นสองพันหกร้อยแปด ล้านบาท และสัญญาเงินกู้ให้กลุ่มบริษัทเป้าหมายจาก Allnex มูลค่า สี่ร้อยยี่สิบหกจุดสาม ล้านยูโร หรือเทียบเท่ามูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้า ล้านบาท และ สอง ธุรกรรมที่ซื้อหุ้นบุริมสิริใน Allnex Holding Germany ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเป้าหมายจากบริษัท ดับเบิลยู พี Invest จี เอ็ม บี เอช เทียบเท่าร้อยละหกของหุ้นทั้งหมดใน Holding สอง ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ยูโร หรือเทียบเท่ามูลค่าประมาณ หกหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสาม บาท ซึ่ง Allnex Holding และ Allnex ผู้ขายจะจำหน่ายให้ ดับเบิลยู พี Invest โดยหุ้นดังกล่าว จี ซี Inter บี วี โดยผู้ขายเป็นกองทุนที่มี Advent International เป็นที่ปรึกษากองทุน และการเข้าทำธุรกรรมทั้งหนึ่งและธุรกรรมที่สอง รวมเรียกว่าธุรกรรม การทำธุรกรรมดังกล่าวเป็นไปภายใต้สัญญาการซื้อขายหุ้นฉบับเดียวกัน โดยที่สัญญาซื้อขายหุ้นได้ถูกลงนามเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม หกสี่ มูลค่ารวมทั้งสิ้น สี่พันสองจุดสอง ล้านยูโร หรือเทียบเท่ามูลค่าประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ที่อัตราแลกเปลี่ยน สามสิบเจ็ดจุดศูนย์แปดสามหก บาทต่อ หนึ่ง ยูโร คาดว่าการทำธุรกรรมดังกล่าวจะแล้วเสร็จภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ หากผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ inside dot com หรือสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งช่องทาง YouTube Channel ค่ะ สำหรับวันนี้รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยงก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ